สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแจกซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินจริงนะครับอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยบาทที่เราจะทำการถอนเงินในคลิปนี้กันนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับเราจะมาหาเงินแล้วก็จะมาแจกซองอั่งเปานะครับผมนะก็เป็นการ แจกโค้ดอั่งเปานะเพื่อนๆต้องไปใส่โค้ดแล้วก็รับซองอั่งเปาเองนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคทุกคนนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะมาหาเงินจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ซี ซี Video นะครับก็มาอัปเดตการถอนเงินทุกคนนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอของ YouTube นะครับนี่คือวิดีโอของ มิสเตอร์ Beast นะครับเราสามารถที่จะรับชมได้เลยตรงนี้ทุกคนนะเรารับชมไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะตัวจับเวลาตรงนี้มันมีหน้าที่ จับเวลาที่เราดูวิดีโอของเขาทุกคนนะเราวิดีโอไปดูวิดีโอไปนะครับแล้วก็พอถึง ไปทางของเขาปั๊บเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญมาทุกคนนะเหรียญที่เราได้รับมานั้นก็จะถูกสะสมเอาไว้ไปถอนเงินนั่นเองทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นภารกิจของการดูวิดีโอนะครับสามารถดูได้สูงสุดวันละหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับแล้วก็จะได้เหรียญทั้งหมดนี้เลยมาสี่ร้อยเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ สองพัน เหรียญ สามพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญ แล้วก็ แปดพัน เหรียญนะครับนี่คือการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็สามารถทำเงินได้นะครับ ต่อมาก็คือนะครับเป็นในส่วนของภารกิจนะครับกิจกรรมประจำวันนะครับก็จะมีในส่วนของการ เชิญเพื่อนนะครับหรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับจะได้สูงสุดประมาณ สองหมื่น เหรียญหรือประมาณสองบาทนะครับแล้วก็ภารกิจของการใส่รหัสเชิญนะครับก็รหัสเชิญก็คือใส่ที่เมนูคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสามารถทำสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง user นะครับ ต่อมาคือภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งมีแอปพลิเคชันหลากหลายแอปนะครับที่เราสามารถคลิกได้ซึ่งแอปนี้เขาบังคับให้เราโหลดแอปนะครับถ้าเราไม่โหลดแอปนะเราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับท่านผู้ชมนะก็จะมีเงื่อนไขด้วยในการโหลดแอปนะอย่างเช่นโหลดแอปนี้อ่าแอปไหนดีอ่ะ อ่าแอปอันนี้แล้วกันเนาะ สองแสน กว่าเนาะแอปนี้เขาบอกว่าให้เราคลิกปุ่มด้านล่างนี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนเปิดบัญชีใหม่ซึ่งเป็นบัญชีที่เราไม่เคยโหลดแอปมาก่อนถ้าหากว่าเครื่องที่เราใช้งานนั้นเคยโหลดแอปนี้มาก่อนน่าจะไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดใช้งานแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเราก็มาเปิดใช้งานต่อนะครับก็จะได้เหรียญมาเนาะมีสองร้อยแปดสิบสองคนได้ทำเสร็จภารกิจนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาคือภารกิจรางวัลเงินใหญ่ทุกคนนะอยู่ที่สามร้อยบาทมาที่หน้าโฮมใหม่นะครับ อ่านี่ทุกคนนะอยู่ที่ Big Prize ตรงนี้ทุกคนนะกดเข้าไปเลยภารกิจนี้นะครับผมนะก็จะให้เวลาประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับตอนนี้เหลือเวลายี่สิบแปดชั่วโมงของผมนะครับก็คือเป็นการหาโอกาสตรงนี้ทุกคนแล้วก็มาคลิกเพื่อเร่งเนาะพอเร่งปั๊บมันก็จะให้เงินแก่เราตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ต้องกดนะครับเพื่อที่เราจะหาเงินต่อไปนะครับอันนี้ก็ได้มาอยู่ที่หนึ่งเหรียญนะหนึ่งบาททุกคนนะกลายเป็นสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับแล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่หนึ่งบาทเหมือนกันทุกคนนะเป็นสองร้อยแปดสิบหกนะซึ่งความเร่งของเราเหลืออีกเจ็ดทุกคนนะเราต้องเร่งนะให้ถึงสามร้อยภายในระยะเวลาที่เหลืออยู่ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดชั่วโมงนะครับถ้าเราทำไม่สำเร็จนะครับก็จะอดไปสามร้อยบาทแล้วก็สามารถเข้าร่วมใหม่ต่อก็คือต้องนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับผมฉะนั้นก็แนะนำนะครับให้เราทำให้เสร็จสิ้นเนาะซึ่งเราต้องแนะนำแอปพลิเคชันนี้ประมาณสิบหกคนนะที่มาโหลดแอปผ่านเรานะครับเราถึงจะได้รับเงินในส่วนของภารกิจนี้นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับก็เป็นสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเนาะก็คิดว่าน่าจะจบที่สองร้อยเก้าสิบสามบาทนะในส่วนของครั้งนี้นะครับแล้วก็ เหลือเวลาอีกแปดชั่วโมงผมต้องไปเร่งนะครับให้ได้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับถึงจะสามารถกดถอนแล้วก็เข้าบัญชีนะครับอันนี้ทุกคนนะอ่าก็กดตรงนี้นะแล้วก็ไปหาโอกาสเอาเองตรงนี้ทุกคนนะซึ่งการหาโอกาสตรงนี้นะก็คือเป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทผ่าน TikTok ผ่าน ไลน์ ผ่าน Instagram ผ่าน X หรือ Twitter นะผ่าน Facebook กลุ่ม Facebook Group Facebook Page ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่การทำ Marketing ของเราการทำการตลาดของเราให้คนมาเข้าถึงให้คนมาเข้าถึงในส่วนของโพสต์ของเรานะครับผมนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับผมนะต่อมาก็เป็นในส่วนของ การเชิญเพื่อนนะครับผมนั่นคือการแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะกดตรงนี้ไปนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูต่อมานะให้เราเชิญไปหลายช่องทางมากเลยนะเราสามารถที่ไปที่จะไปเชิญได้ทุกๆช่องทางนะครับตรงนี้แล้วก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่คัดลอกถ้าเราไม่บอกนะครับระบบก็จะไม่ทราบว่าคนที่สมัครนั้นสมัครผ่านเราหรือเปล่าแล้วก็เราเป็นคนแนะนำมาหรือเปล่านะครับผมนะถ้าหากว่าเขาใส่รหัสเชิญของคนอื่นนั้นเราก็จะไม่ได้เป็นผู้เชิญคนนั้นมานะครับผมนะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับคัดลอกรหัสเชิญนี้ด้วยเนาะซึ่งคนที่ใส่รหัสเชิญของเรานั้นก็จะได้คะแนนไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับเราก็จะได้อยู่ที่สองบาทในส่วนของการเชิญนั่นเองนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับวันต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าการถอนเงินละกันเนาะมาที่เงินสดนะครับเราก็จะทำการถอนเงินนะครับมาที่เมนูถอนเงินตรงนี้ทุกคนนะซึ่งการถอนเงินนั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทซึ่งสามารถถอนได้ครั้งเดียวสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทนั้นสามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวนะในส่วนหนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยบาทนั้นสามารถที่จะถอนได้ หลายครั้งนะครับผมนะ ก็อันนี้นะครับเป็นการถอนเงินนะผมถอนวันที่ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบเอ็ด สิบเก้า เจ็ด นะ บางวันก็ไม่สามารถถอนได้เพราะว่าผมทำภารกิจไม่ผ่านนะครับ ภารกิจไม่ผ่านหมายถึงว่าภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะอย่างเช่น ตอนนี้นะภารกิจที่ผมสามารถถอนได้ตรงนี้คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั้นสามารถยังถอนได้อีกนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้สามารถที่จะถอนได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนั้นคืออะไรนะ แบบนั้นคือแบบนี้ทุกคนนะ ถ้า เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนนะขออภัยนะ นี่นะสองร้อยบาทนะ ถ้าเรากดนะครับถอนแล้วก็มันขึ้นแบบนี้ เงื่อนไขการถอนคุณยังต้องทำภารกิจ ยี่สิบห้า ชิ้นเพื่อถอนเงิน หมายความว่านะครับเราต้องไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือนะครับไปทำการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับนะให้ได้ตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับ ถ้าทำได้เราถึงจะสามารถถอนได้ครั้งละ สองร้อย บาท ซึ่งในที่นี้ผมก็ไม่สามารถถอนได้ สองร้อย บาทนะ ซึ่งที่ผมสามารถถอนได้ในเกณฑ์นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะ กดถอนแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับ Submit Success นะครับ แล้วก็รอให้ยอดเงินเข้ามาตรงนี้ทุกคนนะ ปกติก็เงินเข้ามานะครับ ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ แต่ว่าถ้าบางวันที่นี่ทุกคนนะก็เข้ามาแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณ เก้าเจ็ด วินาทีเองเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของบันทึกตรงนี้อยู่ในคิวอยู่นะ ยังไม่ได้อัปเดตว่าเราได้ทำการถอนเงินแล้วนั่นเองนะครับ เราก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะครับผมนะก็ยังไงก็เงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะ แต่วันนี้ก็เป็นการอัปเดตในสองคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ซี ซี Video นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาแจกซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ซองอั่งเปาแล้วก็สร้างซองอั่งเปาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะซองอั่งเปาก็ได้ถูกสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการรับซองอั่งเปาให้เรามาที่ Channel ของ YouTube ANC Studio นะครับ Channel นี้เลยนะครับ กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าเราจะมีการแจกอั่งเปาเกือบทุกวันอินชาอัลลอฮ์นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่และอีกสองลิงก์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็มาที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็ให้เราทำการกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมเลยนะครับ ซึ่งโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ก็มีตัวภาษาอังกฤษนะครับผมนะสองตัวด้วยกันคือตัว C กับตัว C นะ ซี ซี แล้วก็ตัวเลขนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด นะ ซี ซี ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด นะครับ กด search ไปนะครับ คุณก็จะเจอในส่วนของซองอั่งเปาของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะ ซึ่งนะครับผมนะคุณก็กรอกในส่วนของเบอร์ True Money Wallet ของคุณไปที่ช่องนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดรับซองอั่งเปาได้เลยนะครับ ผมนะซองอั่งเปาก็จะถูกเด้งเข้ามานะครับ คุณก็รับได้เลยนะถ้าหากว่าไม่ทำหมดก่อนนะครับ ผมนะยังไงก็ตามนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็จะมาแจกซองอั่งเปากันอีกเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ผมนะ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ